Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, boom, boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับแล้วก็มาอยู่กับ ไอ ดี หลักของลุงยุทธนะครับซึ่งเป็น ไอ ดี เอ็น เอฟ ที นะครับผมซึ่งจะเน้นไปในทาง เอ็น เอฟ ที เลยนะครับแล้วก็เล่น ไอ ดี นี้เป็นหลักเลยนะครับมาเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรนะฮะวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้าเจมส์นะฮะเจมส์นักสเก็ตลีลาชื่อดังนะครับจะไปซื่อดังนะครับผมไม่ใช่นะชื่อดังนะครับก็เรามารีวิวในร่างเก้าดาว MAX นะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมเตรียมขนมขนมกระตงกระเตี๋ยวข้าวเหนียวส้มตำนะครับมานั่งรับชมกันนะฮะวันนี้นะครับเจมส์นักสเก็ตลีลาชื่อดังนะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ skill จะเป็นยังไงแล้วก็ไปดวลนะครับกับเจ้าตัวบินเนี่ยจะกันบินได้ดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมมาจัดไปนะครับผมโอเคครับเจมส์นักสเก็ตลีลาชื่อดังนะครับผมเป็น Ranger สายไหวพริบนะครับผมมีความเร็วในการโจมตีเนี่ยแบบปกตินะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ช้าเลยนะครับโคตรช้านะครับ damage ที่ลุงยุทธทำได้อยู่ที่ อ่าไม่ใช่ damage ดิพลังโจมตีนะครับอยู่ที่หกล้านเก้านะครับ พลังโจมตีหกล้านเก้านะครับเลือดอยู่ที่สี่สิบสองล้านนะครับโอเคเรามาดูรายละเอียดกันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมนี่มา คือเป็น Ranger ที่โคตรช้านะครับผมวิ่งห้าสิบห้านะท่านผู้ชมวิ่งห้าสิบห้าเนี่ยแต่เกียร์ที่ผมใส่เนี่ยคือแบบมันเป็นเกียร์ที่แบบว่าทุกคนจะทำตามนะคืออยากให้เน้นแบบมีหลบ skill นะครับผมอย่างน้อยๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะต้าน skill ก็อย่างน้อยๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ลุงยุทธใช้เกียร์เซตนี้เพื่อที่จะเอามาฆ่าตัวบินโดยเฉพาะนะไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นหลบมากนะครับผมแต่ก็มีต้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพื่อกัน damage skill ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมอ่าอ่า cooldown Ranger อยู่ที่ สี่จุดศูนย์ นะค่าแร่ธาตุเก้าดาว MAX อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะตัวนี้โอ้โห ก็ค่าแร่ธาตุไม่ได้ไม่ได้ถือว่ามันหนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้นนะก็ถือว่าโอเคพอใช้ได้นะครับทักษะหนึ่งนะครับผมหรือว่า skill หนึ่งก็คือเพิ่มระยะโจมตีอันนี้ สำหรับทีมโดยรวมนะครับก็คือพรรคพวกรอบๆนะฮะก็เพิ่มระยะโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะแก่การเอามาใส่ทีมตั้งรับอยู่นะครับเพราะว่าสามารถเพิ่มระยะโจมตีได้นะครับแล้วก็มีเพิ่มความแม่นยำ skill นะครับหรือว่าเพิ่มความแม่นยำกับทักษะนั่นเองนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอยู่ได้นานแปดวินะสำหรับ skill หนึ่งกว้างกว้างเนี่ยสาม ร้อยสามสิบ จุดนะ cooldown สิบสอง วินะครับ มาที่ skill สองครับ Dress Spiral นะฮะก็คือ skill นี้ไว้จัดการตัวบินโดยเฉพาะนะก็คือยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหาย สองพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบเก้า เท่านั่นเองนะครับผมลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีใบเจ็ดวินั่นคือใบตัวบินนะฮะเจ็ดวิอ่ะเพราะว่ามันโจมตีเฉพาะตัวบินนั่นเองนะครับความสามารถ เก้า ดาวเนี่ยอันนี้คือดีจัดๆเลยครับต่อต้านหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวเพราะฉะนั้นลุงยุทธจะต้องหาตั๋วรีมารีเอาต่อต้าน หยุดห้าวิให้ได้นะครับคือความสามารถสองอันเนี้ยอย่ามาเอาจริงๆถ้าเกิดมาร่างคนก็ยังดีนะถ้าคือแบบ คือแบบอ่าสุดวิสัยนะฮะคือแบบเรารียังไงก็ไม่เจอเนี่ยถ้าเกิดได้ร่างโคลนก็ยังพอโอเคนะแต่ว่า ต่อต้านเปลี่ยนสภาพกับต่อต้านการหลงเสน่ห์นี่ไม่ไหวจริงๆครับไม่ไหวจริงๆฮะส่วนความสามารถ hyper ตรงนี้นะครับขัดขวางการผลิตแร่ก็เป็น combo ได้เหมือนกันนะครับผม combo ขัดขวางการผลิตแร่นั่นเองนะครับความสามารถกันบินสกัดกั้น unit บินนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ครับผมเจมส์สเก็ตลีลาชื่อดังปะเดี๋ยวเราไปจัดการกับตัวบินให้ดูกันเลยนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัว meta ตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าเถื่อนจัดๆนะครับผมสำหรับบินดุนะแต่เจมส์นักสเก็ตตัวนี้ผมก็ว่าน่าจะไหวนะถ้าเล่นเป็นทีมผมว่าไหวนะผมว่าไหวนะเออถ้าเล่นเป็นทีมผมว่าไหวนะแต่ถ้าเล่นหนึ่งหนึ่งนี้สู้ไม่ได้ฮะป้อมแตกก่อนนะดูดิ ป้อมแตกก่อนนะดูดิแล้วมันติดฟื้นติดฟื้นพลังหรือเปล่า skill ฟื้นพลังโอ้โหผมว่าน่าจะโดนอ่ะ มาพัดไปพัดไปดูที่ได้เดินหรือเปล่าแล้วเจมเนี่ยมันอยู่หนึ่งหนึ่งมันไม่ได้นะเออมันหนึ่งหนึ่งไม่ได้ทุกคนเออแต่ว่าผมมาให้ดูว่าการตีตัวบินเนี่ยมันเป็นยังไงเห็นปะเห็นปะโบ๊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 ะเดี๋ยวแช่ให้ตายไปก่อนเออเนี่ยถ้าเล่นเป็นทีมเราก็ใช้ item ได้นะเออเห็นไหมเนี่ยโบ๊ะโบ๊ะเข้าอยู่นะนี่ไงมันก็เข้าดิเห็นไหมมันก็เข้าเน้นๆอยู่นะทุกคนเนี่ยดูดิ ถ้าเกิดเล่นเป็นทีมเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะครับดูครับนี่เห็นไหมมันก็เข้าเรื่อยๆอยู่แต่มันก็เกรียนเกินนะไอตัวบินน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะทุกคนนี่ไปแบม แบมโอ้โหโยนตุ๊กตาทุกคนแบม แล้วติดโอ้โหแล้วติดหัวกะโหลกครับติดฟื้นพลังครับทุกคนแบมเรียบร้อยโบ๊ะเข้าไปครับอืมนี่มันก็เข้าอยู่มันก็เข้าอยู่นะถ้าเกิดเราใส่ไว้ทีมก็กันได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเล่นทีมจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ออกมารัวๆแบบนี้นะครับผมเออมันก็มีตัวภาคพื้นดินออกมาด้วยนะเห็นป่ะเห็นป่ะเออกดกดอมตะไปที่กดอมตะอยากดูครับอยากดูครับเป็นไงครับเป็นไงครับบริมโอ้โหเรียบร้อยครับแตกครับผมเนี่ยติดฟื้นพลังนี่เหมือนมีสองชีวิตอะบริม เรียบร้อยครับแตกดูดิฝั่งตรงข้ามมันก็เกรียนเกินนะทุกคนเห็นป่ะโอ้โหมาครับผมบริม <laughs> เรียบร้อยฮะ การบินแบบชิวๆครับ นี่เป็นไง ใสๆครับ ใสๆวัยรุ่นชอบครับผม Hurry up มาแล้วฮะ ผมขอดูแบบนี้ยาวๆครับ จนถึงแบบจะจบเกมไปเลยก็ว่าได้นะครับแต่ยังไงมันก็แพ้อยู่แล้ว เพราะว่าตัวบินมันหลอยไง ตัวบินมันหลอยนะโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ ยิ่งถ้าเกิดเราได้ความสามารถต่อต้านหยุดห้าวินะ ยืนตั้งรับยาวๆครับ สบายๆเลยครับนี่ โอ้โห เรียบร้อยฮะ แพ้ แพ้อยู่แล้วครับ เพราะว่ายังไงก็แพ้ครับ เพราะว่า เฮ้ย แต่ว่าก็ยืนได้นานอยู่นะทุกคนเห็นปะนี่ โอ้โห จัดไปดิ ก็มาดีครับ เออ ก็มาดีครับ นี่ โอ้โห แต่มันเดินช้าเนาะ ตัวเกไอเจมส์มันเดินช้าว่ะ เออ แบม เรียบร้อย มา แบม เรียบร้อย นี่เป็นไง เออ เออ แบม เรียบร้อยครับ โอ้โห ชิวจัดนะฮะทุกคน โอ้ my god จัดไป แบม เรียบร้อยครับ นี่เห็นไหม skill ติดดีมากครับ skill ติดดีมาก เออคือเจ้าตัวบินดูนะครับ เราเรียกกันว่าบินดูนะ บินดูเจอเจมเข้าไปก็ไม่ไหวฮะ ผมบอกเลย <laughs> เออ ก็นี่เลยครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ตัวการบิน meta ตอนนี้ก็คือตัว บอสผู้กันนะครับผม บอสผู้กันนะครับ ความสามารถหลากหลายนะครับผม ก็แล้วแต่ทุกคนว่ามีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นได้นะครับผม ที่สำคัญนะครับ มันเป็นตัวที่เราเนี่ยใช้ยืนเกมตั้งรับได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเจมส์นักสเก็ตลีลา หรือว่าไม่ว่าจะเป็นบอสผู้กันนะครับผม ความสามารถมันเอื้ออำนวยมากๆนะครับ เนี่ยเป็นไงแบม แบมไปจัดไปดิชนะเนี่ย ชนะเนี่ย เออ เออ ชนะนะครับ ผมบอกเลยนี่จัดไปครับ นี่หมุนปิ้วๆเลยนะครับบัมมาเรียบร้อย เรียบร้อย เออปึ้มปั๊มนี่ครับผมนี่ดูให้เห็นครับ การออก skill ท่าทางครับ หมุนครับ หมุนครับ เออปั๊มเรียบร้อยครับ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการการบินของมันนะครับผมถ้าอยู่เป็นทีมนะครับ นี่ เออ นี่เป็นไง เออ นี่ เรียบร้อยฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวขอแวะไปที่ด่านหลักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอดู skill การวาดท่าทางของมันหน่อยก็แล้วกันนะที่ด่านหลักนะ เดี๋ยวจะเอาไป พี วี พี กับ ไอ ดี สอง ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงแบบระบบ เต็มทีมครับทุกคน แบบระบบเต็มทีมครับจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวขอไปดูการวาด skill กันนิดนึงก่อนนะครับ ก็ใช้ทีมหนึ่งนะครับ ไป ก็ไปดูการวาด skill นะครับ เจมส์นักสเก็ตลีลาครับเออ เจมส์นักสเก็ตลีลาครับ มา เดี๋ยวดูกันก่อนว่า เป็นยังไงครับ อ่า skill เป็นยังไงบ้าง มาปื้อบัฟนี่หมุนท่าทางครับ ขึ้น ขึ้นเนี่ยบัฟอีกแล้วครับผม ขึ้นรูปรองเท้าครับ นี่ครับ ส่งหัวใจจุ๊บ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 จูบจุ๊บไปนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้เรียบร้อยตายนะครับ มาฟึบฟึบค่อนข้างตายง่ายนะ เรียบร้อยตายนะครับ skill ก็จะประมาณนี้นะ เกียร์ผมใส่แบบ ใส่แบบเล่น พี วี พี นะครับทุกคนเออปรัมเห็นป่ะ มันก็จุบจุบนะครับ damage ตีธรรมดาก็พอได้อยู่นะ damage ตีธรรมดาก็พอได้อยู่จะประมาณนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวลองไป พี วี พี แบบเป็นทีมที่เขามีตัวบินด้วยจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับเรามาอยู่ในโหมด พี วี พี นะครับเดี๋ยวผมจะไปตีกับ ไอ ดี รองของผมหรือ ไอ ดี สองนะครับซึ่งผลเรามีอยู่แค่สองครับเราก็เลยต้องไปตีกับเพื่อนนะซึ่ง ไอ ดี สองของผมมันก็ไม่ใช่ทีมแบบ กากๆอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวไปดูทีมป้องกันแล้วไปดูเกียร์ครับนี่ครับ คือไม่ได้ทีมกากๆนะทีมทีมที่ถ้าไปตีมั่วๆนี่ก็แพ้ได้นะผมบอกแค่นี้นะครับแพ้ได้จริงๆนะครับผมถ้าเกิดใส่ตัวบินดุมาแล้วเราใช้การบินเจมตัวเนี้ยเจมนักสเก็ตลีลาเนี่ยเราจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เออมาดีครับไปครับนี่ครับใช้ไปเลยครับทีมของเราครับมาลุยครับแช่ไปก่อนครับเพื่อดักทางครับนี่เจมนักสเก็ตลีลาตัวบินเขาออกมายังครับออกมาแล้วโอ้โหแล้วความสามารถติดเยอะมากความสามารถติดเยอะมากครับตีเข้าหรือเปล่าอาจแต่มีแต่มีรองเท้าสีม่วงๆติดบนหัวบมเห็นปะเข้านะฮะกันอยู่นะครับผมบอกเลยว่ากันได้นะฮะกันได้ครับเดี๋ยวเราจะลองไม่ใช้ item ดูก่อนเลยครับผมเออนี่ไปปั๊ม แบรมเข้าป่ะเห็นป่ะเออเข้าเข้าเข้าเน้นๆครับคือถ้าเกิดมันไม่ติดความสามารถไอเนี่ยเห็นไหมนาฬิกาหยุดห้าวิเนี่ยคือเอาจริงๆนะถ้าเกิดตัวเจมตัวนี้นะครับได้ความสามารถต่อต้านหยุดห้าวิมานะครับ ผมบอกเลยว่า มันจะ เก่งมากๆนะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยอาจจะติดเมตาก็ได้นะครับโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ